สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ สายๆแบบนี้ครับมีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการเราจะไปพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของ องค์การ แรงงานระหว่างประเทศหรือตัวย่อภาษาอังกฤษว่า ILO เนี่ยนะครับ เขาให้คำแนะนำสำหรับระบบบำนาญชราภาพของแรงงานไทยนะครับควรจะมีทิศทางในการปฏิรูปไปในทิศทางไหน อะไรอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงศ์นะครับผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้เรื่องของมาตรการในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูเฟสแรกจำนวนทั้งหมด4มาตรการด้วยกันนะครับจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสุทธิชัยจรุณเนตร ในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในช่วงแหล่งทุนนะครับ ธนาคารออมสินครับ ได้ตระหนักถึงปัญหาของลูกค้าของธนาคารนะครับที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จนทำให้ต้องขาดรายได้ไม่สามารถที่จะชำระสินเชื่อคืนธนาคารได้นะครับธนาคารจึงได้ออกมาตรการชื่อว่าการชะลอการดำเนินการทางกฎหมายกับลูกค้า NPL เพื่อช่วยไม่ให้ลูกค้าต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคดีความและก็จะเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือประชาชนด้วยนะครับ ซึ่งมาตรการนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยลดภาระลูกค้าที่กลายเป็น NPL ก่อนวันที่ 31 ธันวาคม 2564 และเป็นลูกค้าสำหรับสินเชื่อประเภทต่างๆดังต่อไปนี้นะครับประเภทที่ 1 เป็นสินเชื่อบุคคลหรือว่าสินเชื่อรายย่อยประเภทที่ 2 เป็นสินเชื่อประชาชนผู้มีรายได้น้อยประเภทที่ 3 เป็นสินเชื่อครูและบุคลากรทางการศึกษาและก็ประเภทสุดท้ายครับเป็นสินเชื่อธุรกิจ SME ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 20 ล้านบาทนะครับซึ่งธนาคารจะชะลอการฟ้องร้อง เพื่อดำเนินคดีต่อศาลเอาไว้ก่อนนะครับจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นี้และก็รวมไปถึงลูกค้า ที่ได้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความในชั้นศาลแล้วแล้วก็มีการผ่อนชำระดีมาอย่างต่อเนื่องแต่เริ่มค้างชำระในช่วงระยะเวลาระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2563 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ธนาคารก็จะชะลอการดำเนินการทางกฎหมายด้วยเช่นกันนะครับดังนั้น จึงขอแนะนำให้ลูกค้าที่ประสบปัญหาดังกล่าวเนี่ยได้โปรด ติดต่อธนาคารออมสินสาขาที่เป็นเจ้าของบัญชีสินเชื่อของท่านนะครับภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นี้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set จากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับ1ชุดให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการ ภายในก็จะบรรจุไปด้วยปฏิทินพร้อมกับไดอารี่และก็ชุดวางแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับกติกาก็ไม่ยากครับแค่ส่งคำตอบของท่านมาร่วมสนุกกับทางรายการทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ชุด1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อเคหะสำหรับการนำสินเชื่อไปซื้อบ้านสร้างบ้านต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านหรือว่าจะรีไฟแนนซ์บ้านก็ได้นะครับโดยมีวงเงิน1ล้านบาท ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการจดจำนองนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอสินเชื่อเคหะสำหรับการซื้อบ้านการสร้างบ้านการต่อเติมการซ่อมแซมหรือว่าการรีไฟแนนซ์บ้านก็ได้นะครับวงเงินสินเชื่อตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปโดยที่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมจดจำนองแต่อย่างใดนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อเคหะของธนาคารออมสินนะครับที่นำเสนอโดยไม่ต้องมีค่าธรรมเนียมการจดจำนองนั้นนะครับให้วงเงินสินเชื่อ จำนวนเท่าไหร่ขึ้นไปนะครับ จำนวนไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์เป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุพิญญาบางเมืองด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือว่า ILO เขาได้เสนอแนะระบบบำนาญข้าราชการ บำนาญชราภาพแรงงานไทยนะครับขออภัยที่จำเป็นต้องมีการปฏิรูปกันแนวคิดเป็นอย่างไรที่มาที่ไปตรงนี้พูดคุยกับอาจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงศ์ครับผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ กับเรื่องนี้นี่มีที่มาที่ไปยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็มันก็เป็นเรื่องยาวนานมากนะฮะเราต้องดูว่า ระบบประกันสังคมของเราเนี่ยนะฮะ มันมีหลายหลายระบบเหลือเกินในประเทศเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ มันมีทั้งส่วนที่ ถ้าเป็นในระบบก็จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนใหญ่เนาะ
ฮะ
ก็คือมีทั้งกองทุนบำเหน็จบำนาญกบข.มีทั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีประกันสังคมมาตรา33มาตรา39และที่สูงที่สุดในกระบวนการที่เป็นเรื่องของดูแลคนที่สูงวัยนี่นะก็คือบำนาญของข้าราชการ
ครับ
นะซึ่งอันนั้นก็จะเป็นอันที่มีฐานที่สูงที่สุดนะซึ่งจะเทียบกับประกันสังคมคงจะไม่ได้
อืม
นะเพราะว่าเท่าที่ดูผมเพื่อนฝูงผมมาคำนวณแล้วเนี่ยผมจะได้บำนาญตอนที่ผมเลิกทำงานในปี2 ปีสมมติอย่างเงี้ยนะฮะก็จะได้ประมาณไม่เกิน
ฮะฮะ
6,000 บาท
ไม่เกิน 6,000 บาท
แต่ขณะที่เพื่อนฝูงผมเนี่ยรับไปคนเดือนละ
อืม
5-6 หมื่นบาทนะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นข้าราชการนะฮะ
เดี๋ยวอาจารย์เติมศูนย์ผิดหรือเปล่า ไม่ได้ผิดใช่ไหมฮะเติมศูนย์เนี่ย
อย่างต่ำก็ 40-50,000 บาทนะครับ
อ่าใช่ใช่บำนาญอืม
5,000 บาทเองครับ ครับที่เหลือก็เป็นแรงงานนอกระบบที่เดี๋ยวนี้ก็มีประกันสังคมก็เมื่อปี2 ปีนี้ก็ขึ้นมาเยอะเป็น10 ล้านอะไรเงี้ยนะฮะ10
ครับ
ล้านคนนะฮะเดินก็มี2-3
อืม
ล้านคนแล้วก็กองทุนเงินออมแห่งชาติอะไรทำนองเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นระบบบ้านเราเนี่ยมันมีค่อนข้างมากนะครับ ทีนี้ปัญหาก็มาโฟกัสที่ตัวประกันสังคมเนี่ยนะฮะในตัวประกันสังคมเองเนี่ยเรามีเงินเยอะๆอยู่เหมือนกันนะเงินกองทุนประกันสังคมทั้งหมดมันก็เกือบจะ 2.4 ล้านล้านนะฮะ
ครับ
ก็เป็นเงินก้อนที่ค่อนข้างใหญ่นะเป็นเงินที่ออมอยู่ในปัจจุบันนี้นะฮะ ก็คงจะเป็นรองจากของข้าราชการอยู่นิดหน่อยนะถ้าเป็น ตามที่สถิติที่เห็นนะฮะแต่ว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
จะเป็นเงินของประกันชราภาพ นะประมาณ2 ล้านล้าน
ครับ
นะครับ ซึ่งเงินก้อนนี้เรามองว่าถ้ายังยืนอยู่อย่างนี้ไม่มีการปฏิรูปอะไรเลยเนี่ย เงินก้อนนี้จะหมดไปนะทั้งทีไอแล้วก็ส่วนขององค์การระหว่างประเทศเนี่ยเคยประมาณการไว้เนี่ยอีกประมาณสัก ไม่ถึงตอน20 ปีก็แล้วกันนะไม่เกิน30
ครับ
ปี28 29 ปีเนี่ย เงินก้อนนี้ก็จะหมดนะ คือหมายว่ามันมีการจ่ายเราเริ่มจ่ายมาตั้งแต่ปีประมาณปี5556มั้งฮะ
ฮะฮะ
นะฮะประกันชราภาพเนี่ยแล้วประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมามันก็ออกไปเร็วมาก มันเริ่มกระแสของคนที่รายรับที่เข้ามาเริ่มรายจ่ายที่ของภาพรวมของประกันสังคมเนี่ยมันเริ่มจะเข้ามาใกล้กันและในที่สุดรายจ่ายมันก็จะสูงกว่า รายได้
ครับ
นะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเงินก็จะหมดไปมันก็เลยมีข้อเสนอ ที่มีการเสนอกันมาหลายฝ่ายมาก่อนเลยนะว่ารัฐบาลเนี่ย โดยเฉพาะประกันสังคมนี่จะทำอะไร
อืม
นะฮะเท่าที่ผ่านมาประกันสังคมก็บอกเอางี้ละกัน ก็ให้ขยายสิทธิ์ไอ้การที่เราจะให้มันเกิดความมั่นคง นี่ก็คือว่าทาง ทีไดดร.วรวรรณก็เคยดูไว้วรเวชอะไรเงี้ยนะฮะจากคณบดีที่จุฬาก็เคยประมาณการเลยว่า ถ้าสมมติว่า ถ้าจะขยับจากอายุ55นะที่จะรับสิทธิประโยชน์เนี่ยเป็น60เนี่ยมันก็อายุอาจจะ7อายุกองทุนประกันสังคมชราภาพนี่ก็อาจจะยืดออกไปได้สัก 8-9 ปี
ครับ
นะมันก็แสดงมันก็จะทำให้มีความมั่นคงมากขึ้นแต่มันก็แลกด้วย คนที่รอคอยก็จะนานขึ้นนะฮะเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
แหม่
คนที่ทำงานภาคเอกชนเราเนี่ยมักจะออกไปประมาณสักไม่เกิน50 ปี
55ใช่ไหมฮะประมาณนั้นอืม
55เนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์แต่ว่าออกไปก่อนเนี่ย
อ๋อได้ไม่ถึงอยู่แล้วอืม
ออกจากในระบบประกันสังคมไปเงี้ยแล้วก็ปรับไปอยู่อาจจะไปรับบำเหน็จไป
ครับครับ
นะฮะแล้วก็ออกไปเลยนะฮะอาจารย์แล้วอาจจะต่ออายุในมาตรา39ไปสมัครใจไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นความมั่นคงตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่เสนอกันนะตอนนี้แล้วก็ยัง ยังจะ เพราะสิทธิประโยชน์ทั้งหลายเนี่ยนะถ้าเราจะเพิ่มขึ้นเนี่ยสมมติจะขยายเพดานจาก 15,000 ไป 20,000 อะไรต่างๆพวกนี้นะฮะมัน
ครับ
ก็จะมีผลต่อไอ้อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะอายุมันก็จะยืดออกไปอย่างที่เราได้ทราบคราวนี้ประเด็นมันก็อยู่ตรงที่ เรื่องบำนาญชราภาพเนี่ยนะฮะ ถ้าเราขยับอย่างอื่นอีกนะฮะอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของนอกจากเรื่องของการขยายเพดานอย่างเงี้ยนะจากช่วง 15,000 ไป 20,000 มันก็จะเป็นภาระนะฮะกันอยู่พอสมควรใช่ไหมฮะ ในส่วนของโดยว่าผู้ประกันตนและสัดส่วนที่ทางรัฐต้องสนับสนุนหรือว่าสัดส่วนที่นายจ้างสนับสนุนมันก็จะมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นตามกันไปเนาะ
ครับ
ทั้งหมดที่เสนอมาไอ้ตรงนี้นะก็ เลยดูจะยังไม่ได้ไม่ทำอะไรไป <laughs> ยัง
อืม
อยู่ในขั้นตอนพิจารณา
ยังนิ่งๆอยู่
นิ่งๆแล้วก็มันก็จะมีอันหนึ่งที่จะขยับให้ว่านะถ้าถึง ทำงานยาวไปเนี่ยนะก็อาจจะไม่ให้สิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ อ๋อ
ทีนี้ เพิ่มขึ้นเป็น1.5% ขยับขึ้นไปแต่ละปีนะอย่างผมนี่จะได้ประมาณสัก 1% นะฮะ 1 กว่า
ครับ ครับ
ผมควรจะได้ไปตั้งนานแล้วแต่ผมปีนึงผมก็ยังไม่เลิกนะอาจจะได้สัก 1.5% อะไรเงี้ยตรงนี้มันก็จะทำให้ขยับขึ้นไปได้ในแง่ประโยชน์ทดแทนที่เราจะได้รับตอนที่เราออกจากงานเนาะ แต่ทีนี้เอาละ สรุปก็คือ3เรื่องที่ทางเสนอที่ทางประกันสังคมเสนอเอาไว้เนี่ยนะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมี
ครับ
ILO ที่เขามาดูเนี่ยนะคือปรับเพดานค่าจ้างแน่นอน
อืม
จาก 10,000 เป็น 20,000 อันนี้ก็ชะลอไว้ก่อนเพราะว่าติดปัญหาเรื่องโควิดนะฮะ
โควิดฮะ
ขยายสิทธิประโยชน์ขั้นต่ำอันนี้ก็ ยังเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป
อืมครับ
<laughs> ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะแล้วก็การปรับเพิ่มอัตราสมทบต่างๆเนี่ยก็ต้องรอตั้งคณะกรรมการนโยบายแห่งชาติก่อน
อืม
เพื่อจะมาช่วยกันพิจารณาตรงนี้เพราะมันไปเกี่ยวข้องกับกองทุนอื่นๆด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่ยังค้างอยู่เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนข้อเรียกร้องต่างๆที่ผ่านมานะจากไอ้ เอกชนหรือว่าผู้ประกันตนต่างๆพวกนี้คราวนี้
ครับ
มันก็มาประเด็นของ ILO หรือว่าทางแบงก์ชาติแล้วก็ทาง
ฮะฮะ
World Bank ที่เขามาประชุมตั้งแต่เมื่อกลางปีที่แล้วแล้วนะฮะ มันก็มีว่าประเด็นของเราเนี่ยนะฮะถ้าเราจะทำอะไรก็ตาม นะฮะเขาบอกว่าพยายามอย่าหลีกเลี่ยงการสร้างระบบเพิ่มเติม
อืม
ซึ่งตอนนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ามันมีเริ่มพยายามจะตั้งในกบช. ขึ้นมานะฮะกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติ ซึ่งมันมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว64นะกลางปี64แล้วมันก็ยังอยู่ในช่วงที่หารืออยู่นะฮะซึ่งตรงเนี้ย ทางฝั่งที่องค์กรระหว่างประเทศพวกนี้เขามองในแง่ที่ว่าถ้าจะตั้งตัวนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อประกันสังคมขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่าไอ้กบช.นี้จะต้องเพิ่มผมก็จะไม่แน่ตัวเลขจะต้องเพิ่มเท่าไหร่ในแง่ของ contribution หรือเงินที่จะสมทบเนี่ยนะฮะแต่แน่ๆก็คือมันสูงกว่าเก่ามันจะมากกว่าขึ้นกว่าเดิมก็หมายความว่ามันจะเป็นภาระของทั้งนายจ้างเนาะเป็นภาระรัฐบาลแล้วก็เป็นภาระกับตัว
ครับ
ผู้ประกันตนแล้วมันจะซ้อนกับประกันสังคม
อืม
ไอ้ตรงนี้เขาก็เตือนว่านะจะคิด ระบบอื่นขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ต้องระวังนะ
ไม่ง่ายนะอาจารย์ฟังดูนะ
ใช่มันเพราะว่าเราไปเห็นว่าเงิน2 ล้าน
ฮะ
ล้าน2 ล้านก็ล้านกว่าๆอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยแล้วกองทุนเนี่ยเขาก็จะถูกกระทบนะว่าจำนวนมันก็จะเริ่มลดลง
อืม
ยิ่งตอนนี้มันก็ยิ่งจะลำบากอยู่แล้วว่าเกิดน้อยสูงอายุมากอีก 5-6 ปีก็จะเป็น 31% อะไรเงี้ยนะซึ่งมันจะสูงมากผู้สูงอายุในบ้านเราเพราะอัตราการจ่ายเนี่ยทดแทนมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
ที่ประโยชน์มันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้เขาก็มองวิเคราะห์เราว่า ไอ้ประเด็นต่างๆที่เราจะทำเนี่ยนะฮะ เขาก็มองว่ามันจะดูสัก 4-5 อย่างนะ ที่พอที่จะต้องระวังนะฮะอย่างสมมติในเรื่องของ ไอ้การออกแบบทั้งหลายนี่นะคือหลักการมันก็คือว่าอยากจะให้ผู้สูงอายุหนึ่งคนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นจะดูว่าไอ้ระบบบังคับหรือระบบที่มันสมัครใจทั้งสองอันเนี่ย
ครับ
มันจะออกไปในลักษณะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความ เสมอภาคกันได้มากขึ้นหรือเปล่า
อืม
นะฮะเพราะถ้าเราพิจารณาในแง่ว่าถ้ามันมีหลายกองทุนก็ไม่เป็นไร เราก็เสนอแนะว่ากองทุนทั้งหลายที่มีอยู่เนี่ยเมื่อเรา กรรมการรับบำนาญเนี่ยมันก็จะมีแหล่งงานเสริมจากแหล่งต่างๆได้
ครับ
ไม่เป็นไรนะฮะอันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่เขา ให้คำแนะนำไว้นะฮะ คือหน่วยงานทั้งหลายที่เรามีอยู่มันมีหลายหน่วยงานเราก็บอกว่าถ้าจะมานั่งคุยกันมันก็ดีนะมีคน ถ้าจะทำโน่นทำนี่เนี่ยเขาขอให้ตั้งคณะกรรมการคนที่เป็นคนกลาง
อืม
เข้ามานะฮะเพื่อจะมาดูแลว่าให้มันมีความเป็นธรรม และมันก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับแต่ละฝ่ายนะฮะ
ครับ
แต่นี่มันมีบางอย่างที่เราทำมาแล้วเนี่ยมันไม่เป็นไปตามหลักสากล
เช่นอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็คือว่าไอ้ ทุกระบบของรายได้ผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะ มันมีความพยายามที่จะ อย่างสมมติว่า จะมีการบังคับมากขึ้นเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
จากสมมติว่ามาตรา40หรือว่ามาตรา39 3ที่เราจะปรับเข้ามาเป็นการบังคับหรือเงินเรื่อง Provident Fund นะฮะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่จะปรับเข้ามาเป็นเรื่องบังคับเนี่ยเขาบอกให้ระวัง
อืมครับ
เพราะว่าทุกวันนี้มันเป็นไปตามเกณฑ์ของความสามารถในการจ่ายของทั้งนายจ้างและลูกจ้างใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ฮะ
ถ้าเกิดเป็นการบังคับขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันก็จะไม่เป็นไปตาม แนวปฏิบัติของหลายๆประเทศที่เขาทำกันนะฮะ
อ๋อ เรื่องมันจะยาวได้อืม
อันนี้ เรื่องมันยาวครับคราวนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการปรับเรื่องกองทุนเนี่ยนะฮะ ที่เมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงไปแล้วเนี่ยนะฮะ กองทุนชราภาพเนี่ยเพราะเราอายุยืนยาวมากขึ้นเนาะ ทีนี้ไอ้การที่เราเพิ่มอายุเข้าไปเนี่ยนะฮะมันก็จะมีบางอันที่ยังไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นตัวคูณที่เราจะจ่ายบำนาญ ชราภาพของเราเราใช้อายุเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเนาะ
ครับ
บอกตรงนี้มันก็ไม่เป็นธรรมหรอกเพราะว่าคนเราเนี่ยบางทีช่วงท้ายเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาที่ฐานะทางบริษัทไม่ดี
อ๋อ
เงินเดือนก็อาจจะถูกลดลงใช่ไหมยิ่งโควิดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะการที่เอา60เดือนสุดท้ายมาเป็นตัวคูณเพื่อจะจ่าย ไอ้ชราภาพแบบนี้นะฮะมันก็อาจจะไม่ยุติธรรมเขาบอกให้ใช้ค่าเฉลี่ย ของค่าจ้างตลอด
ตลอดการจ้างงานเลย
อายุการ ถ้าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ครับ
อันนี้ ไอ้การที่เขามองในแง่ที่ว่าระบบเราเนี่ยมันไม่ยืดหยุ่น เพราะว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะมีเรื่อง gig economy เราจะมีเรื่องคนเข้าออกนะจากเดี๋ยวเป็นในระบบเป็นนอกระบบ
ฮะ
หรือเป็นข้าราชการเดี๋ยวเป็นเอกชนอย่างเงี้ยจะทำยังไงให้ระบบมีความยืดหยุ่น
ครับ
นะฮะเพียงพอที่จะให้ทั้งสองอันเนี่ยมันไม่เสียประโยชน์ของผู้ประกันตนเนาะ
อืม
อันนี้เขาก็แนะนำว่าไอ้เราเนี่ยเราหารือกันสิว่าจะทำยังไงนะครับ
อืมครับมันมีโอกาสเป็นแนวนั้นไหมอาจารย์ยืดหยุ่นหน่อย
ครับมันก็จะน่าจะออกในทางนั้นนะ
ครับ
อันหนึ่งที่ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ ถามว่าระดับของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่เหมาะสมเนี่ยควรจะเป็นยังไง
ครับ
นะฮะคราวนี้เขาก็บอกว่า ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเนี่ยมันก็คงจะหนึ่งต้องดูความพอเพียงก่อนสิ่งที่เราไม่ปฏิบัติตามหลักสากลมาตลอดเลยนะฮะก็คือการไม่ได้ปรับ inflation เนี่ย
อืม
คือการไม่ได้คือทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น 15,000 หรือว่าไอ้ลักษณะของ contribution ทั้งหลายทั้งแต่ละฝ่ายเนี่ยเราฟิกมาตลอดเลยนะฮะซึ่งว่าเมื่อก่อนก็ รัฐบาลจ่าย คนอื่นจ่ายคนละ 5ละ5ละบาท 2.75 อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอ้พวกนี้มันต้องปรับเปอร์เซ็นต์จากแต่ละปีว่าไอ้ inflation 1% 2% อะไรเงี้ยมันต้องปรับ rate อัตราต่างๆพวกนี้
อืม
อยู่ตลอดเวลารวมทั้ง 15,000 ด้วย
ไม่งั้นค่าเงินน้อยลงนะอาจารย์
ก็เลยเนี่ยคือเงินเนี่ยมันก็เลยได้อย่างสมมติว่าผมจะได้ทั้ง
ฮะ
5-6,000 บาทเนี่ยแต่ถ้าเกิดปรับไปตาม inflation คือว่าปีละ 1% เนี่ย
ครับ
ผมคำนวณดูคร่าวๆผมน่าจะได้เงินมากกว่า double
อืม
ที่ผมได้อยู่ในตอนชราภาพก็บอกอันนี้ของเราเนี่ยมีประเทศน้อยมากที่ทำอย่างเรา
อืม
คือไป ไม่ได้มีการปรับให้เป็นไปตามสภาพที่เป็นจริงนะประเทศส่วนใหญ่ในโลกที่เขามีระบบประกันสังคมเนี่ยเขาจะปรับในตัวนี้มาตลอด
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็เลยมาปรับเราก็ปรับเป็นแบบเป็นทีละช่วงละช่วงละช่วงอย่างเงี้ยใช่ไหม ช่วงเมื่อสักเบิด5ไป 2,000 อะไรเงี้ย
ฮะ
นะแต่ถ้าเกิดเราก็ค่อยปรับเหมือนมันจะมีกระบวนการที่ปรับไปใน process ของมันใช่ไหมในกระบวนการของมันมันก็จะไม่กระทบแต่ละฝ่าย ใช่ไหมเพราะมันขึ้นไปทีละนิดละนิดละนิดใช่ไหมและท้ายสุดเนี่ยสิทธิประโยชน์มันก็จะมากขึ้นในตรงนี้เขาคอมเมนต์เราไว้เยอะเหมือนกันว่า ไอ้ตรงนี้นะถ้าเป็นไปได้เนี่ย มันก็จะ ทำยังไงมันถึงจะ ทำให้ เกิดความยุติธรรมเนาะ
ครับ
กับเราคอยมา30 ปี25 ปีเนี่ยแล้วปรากฏ ไอ้สิ่งที่ได้รับเนี่ย มันอะไรอ่ะมันน้อยเนาะ
มันน้อยเกิน
แล้วก็ไม่พอ
อืม
เขาก็ยังเลยก็มีต่อไปอีกแล้วถ้าน้อยแล้วไม่พอเนี่ยเขาบอกต่อไปเนี่ยคงจะต้องดูกันเป็นรายละเอียด
ฮะ
ว่าถ้าเกิดคนที่ได้น้อยแล้วไม่พอรับประทานตอนช่วงท้ายถ้าเกิดแกอยู่นานเนี่ยนะรัฐบาลน่าจะต้องหาช่องทางในการโปะเข้ามาอีก
เออ ครับ
เหมือนกับไอ้ เงิน กองทุนชราภาพเราเนี่ยนะ
อ๋อ
ของคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบนะซึ่งเขาก็จะได้ใช่ไหม5,000 500 600 700 800อะไรเงี้ยนะฮะ ก็คล้ายๆกันเหมือนกันรวมไปถึงเนี่ยนอกจากจะปรับไอ้ตรงนั้นก็อาจจะต้องปรับด้วยซ้ำ
ครับ
นะว่าทำยังไงนะแต่ว่าเขาบอกให้ต้องระวังว่าเสถียรภาพของ อันนั้นมันเป็นโยงแบบไอ้รายได้ของรัฐภาษีของรัฐต่างๆพวกนี้นะการจะให้มากให้น้อยเนี่ยมันจะกระทบกับคนส่วนใหญ่เพราะมันใช้ภาษีของประชาชนโดยทั่วไปมาจ่ายเนาะ
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่อง contribution หรือการที่เราช่วยกันส่ง อย่างทุกวันนี้ในระบบประกันสังคมเนี่ยมันจะ มีแตกต่างกับตรงนั้นเพราะฉะนั้นไอ้การที่ระบบมันจะต่างกันบ้าง นะจะขึ้นไปถึงระดับไอ้ค่าจ้างไอ้เขาเรียกว่าอะไรมินิมัมไอ้ระดับความยากจนอย่างนั้นแหละมันก็ต้องดูให้ดี
อ๋อครับ
นะ ไอ้ตัวที่ผู้สูงอายุโดยทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในระบบบำนาญชราภาพพวกนี้ถ้าเขาสูงเกินไปมันก็จะเป็นภาระการคลัง
อืมครับ
มหาศาลนะฮะ
ครับได้ครับ
จากคนส่วนใหญ่ครับ
ครับเอาละครับได้ความรู้เยอะเลยวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงษ์นะครับผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยคุณผู้ฟังครับก็คุยกันในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเรื่องราวของ บำนาญชราภาพของแรงงานไทยเรานะครับต้องมีการปฏิรูปในมุมอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ1 2 3ก็เป็นข้อเสนอแนะจากทาง ILO หรือว่าองค์การแรงงานระหว่างประเทศนะครับ นี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับวันนี้เรื่องของมาตรการในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูเฟสแรกจำนวน4มาตรการนะครับจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณสุทธิชัยจรูญเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในช่วงแหล่งทุนนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อเคหะของธนาคารออมสินนะครับซึ่ง ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการจดจำนองเนี่ยนะครับจะมีวงเงิน ขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ